ลัคนาราศีสิงห์ในเดือนกันยายน 2568 นะครับ โดยตัวตนของคุณเนี่ยมีความมั่นอกมั่นใจ มีความเชื่อมั่นในตัวเองหนักแน่นและมั่นคงอยู่พอสมควรเลยนะครับ แต่บางครั้งบางทีนะครับเราอาจจะต้องยอมลดราวาศอกลงบ้างนะครับ ในเรื่องของภาวะความเป็นผู้นำในความมีอัตตาของเราเนี่ยในบางเรื่องเราอาจจะต้องลดทอนมันลงนะครับ เพราะว่าเราจะต้องทำงานร่วมกับคนอื่น ซึ่งเป็นผู้ที่มีอิทธิพลเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นคนที่มี power สามารถชี้ขาดดวงชะตาเราได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการโอนอ่อนผ่อนปลนการพูดคุยกันแล้วก็ถอยคนละก้าวยอมลดในเรื่องของอีโก้ลงเนี่ยครับจะช่วยได้มากเลยนะครับ จะทำให้ชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านสามารถผ่านพ้นวิกฤตต่างๆ ไปได้อย่างดี แล้วก็ยังมีเรื่องดีๆเข้ามาในดวงชะตา สามารถเก็บรักษาเรื่องดีๆนั้นเอาไว้ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในเดือนกันยายนนี้ก็ไม่ใช่เดือนที่แย่อะไรสำหรับคุณนักเลยนะครับ